วันนี้ใครรู้สึก เหมือนผมบ้างครับว่า ขณะที่เราทำงานอยู่เรามีความรู้สึกแบบ คัดจมูก เหมือนเหมือนหายใจแบบ ติดขัด รู้สึกแล้วก็เหมือนเหมือนว่าบริเวณจาก เหมือนบริเวณปอดจะมีความรู้สึกแบบแปลกๆ คือ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกปวดหัวเวียนหัวอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่อยู่พื้นที่จังหวัดลำปางแล้วก็อยู่พื้นที่ภาคเหนือมีใครมีความรู้สึกเหมือนผมบ้างนะฮะ คือ คือปกติผมไม่ค่อยเป็นหวัดนะเพราะว่าคือโดยโดยปกติคือผมผมเป็นภูมิแพ้เนาะ อะไรอะไรนิดอะไรหน่อยเกี่ยวกับฝุ่นมันก็ มีปฏิกิริยาหมดนะครับก็คือจะเป็นหวัดทั้งเป็น เหมือนมีน้ำมูกไหลทั้งวันเลยบางคนก็ระแวงว่าเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเราก็เราก็ ทำหน้าที่ก็ชี้แจงว่าเออเป็นหวัดนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นภูมิแพ้นะอะไรอย่างเงี้ย เออ คือถามว่าคือผมตัวผมเองก็อายุมันก็ อายุน่าจะอายุมากกันมั้งก็ตอนนี้ก็ประมาณสาม สามสิบสี่เนาะ ยังมีอาการขนาดนี้เลยผมเองก็เป็นห่วง พ่อแม่ผมเองเนาะคือเออพ่อผมเสียไปละเหลือแต่แม่อยู่คนเดียวตอนนี้ ถามว่า สุขภาพคือเราเราอายุขนาดเนี้ยเรามีสุขภาพ เราว่าคิดว่าร่างกายเราแข็งแรงนะแต่เราอยู่ในพื้นที่ที่มันมีฝุ่นเราอยู่ในพื้นที่ที่มันมี พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆโดยในตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เอ็ม ก็มีตัว ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ออกมาเหมือนกันคือมันเป็น คือมันตอนนี้มันเกินมาตรฐานไปประมาณสามสามเท่าสี่เท่าอ่ะ คือมาตรฐานมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ไมไมโครกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร ก็ คือผมเป็นห่วงแต่ผมทำอะไรไม่ได้ ผมทำได้อย่างเดียวก็คือ เอ่อซื้อเครื่องกรองแบบ ดี ไอ วาย ให้ท่านได้อยู่ในห้องเปิดแอร์ก็ตามนั้นเนาะ ก็สิ่งที่ผมทำได้ ตอนนี้คือผมทำได้แค่นี้และผมหวังว่าสิ่งที่ผมทำ ที่ที่การมาโพสต์คลิปทุกวันอย่างเงี้ย มันน่าจะถึงหูใครบางคนที่ช่วยสื่อสารช่วยหาทางออกให้กับพวกเราสักทีนึง คือมันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ เราก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครเหมือนกัน บางทีก็นอนฝันว่าเออ มันได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วนะแต่แต่เราอยู่กับความจริงเราไม่อยู่ความฝันนะครับ ยังไงถ้า สิ่งที่เรามี สิ่งที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมี connection หรือรู้จักใครลองฝากคลิปคลิปนี้สื่อสารไปยังเขาหน่อยครับ ภาคเหนือจะได้ดีขึ้น